Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วย วันนี้เราอยู่กันในเกม lac หรือว่าเกม Los Angeles Crimes นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมคล้าย GTA V มือถือสามารถสร้าง map เล่นกับเพื่อนได้ map ที่เราสร้างเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ แล้วมันก็มีให้เขียนคำสั่งต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ เราจะวางจุด drop ปืน เราจะวางจุดเสกรถอะไรเงี้ยเราสามารถเขียนคำสั่งได้เว้ย แต่ก่อนที่พี่จะมาสอนไอ้พวกเขียนคำสั่งอะไรพวกนี้เนี่ยพี่จะมาสอนสร้าง map พื้นฐานกันก่อนเลยนะครับผม ทุกคนควรรู้ไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปเขียนคำสั่งอะไรต่างๆนะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนการสร้าง map แบบพื้นฐานไปก่อน เพราะว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยพี่ก็จะพาเขียนคำสั่งในเกมนี้คำสั่งในเกมนี้มีอะไรบ้างอย่างเช่น จุด drop ปืน จุดเสกรถ หรือว่าจุดเปิดไอประตูลงรถอะไรแบบนี้นะครับผมสามารถทำได้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรมาเรียนรู้พื้นฐานกันก่อนก่อนที่จะไปสร้างอะไรแบบนั้นนะ ต่อไปนะครับผมวิธีการสร้าง map สร้างยังไงพี่ให้ทุกคนมาที่เมนูที่สามนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรามาดูด้านซ้ายมือของเราเลย ด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็สามารถเลือกพื้นที่ได้ว่าเราจะเอาพื้นที่ไหน มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะทุกคน โดยพื้นที่แรกเนี่ยก็จะเป็นตารางสีขาว ตารางสีขาวคืออะไรคือ map ตัวที่พี่เปิดคลิปไปนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้น ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น map หญ้านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น snow map หิมะนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทราย ส่วนตัวนี้ก็เป็นทะเลทราย ต่อไปล่างสุดเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะสร้างแบบไหนนะครับผม เราอยากได้ map ไหนเราก็เลือกเป็น map นั้นแหละนะครับผม อย่างเช่นพี่จะเอาหญ้านะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาทำการตั้งชื่ออ่ะพี่จะตั้งชื่อ map เป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการสร้าง map ไปเลย ถ้าเกิดว่าใครสร้าง map ไปแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ ผมสร้าง map ไปแล้วอ่ะ ผมอยากเปลี่ยนเป็น map หิมะ เปลี่ยนได้ไหมพี่ จากที่มันเป็น map หญ้าใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม โดยการที่เมื่อเรากดออกมาแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี map ตรงนี้ อ่า ชื่อ map ในใหม่อะไรอยู่ตรงนี้นะครับผม พี่สร้างมาแล้วใช่ไหม จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยใส่ชื่อให้ตรงกับ map ที่เราจะเปลี่ยนด้วยนะ ถ้าเกิดว่า map ตัวเดิมเนี่ยเราเป็นหญ้าใช่ไหมให้ทุกคนมาเปลี่ยนใหม่เป็น map snow map หิมะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชื่อเนี่ยต้องถูกต้องนะครับผมต้องให้เหมือนกับตัวที่เราเคยสร้างไปแล้ว จากนั้นเราก็กดสร้างไปเลยสร้างทับเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนพื้นที่ แต่ว่า map อะไรที่เราเคยสร้างเนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย โดยนี้โดยวันนี้เนี่ยพี่จะเลือกเป็น map หญ้ากันแล้วกันนะครับผมกดสร้างไปเลยอ่ะตอนนี้เนี่ยพี่ก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการเปลี่ยนนะครับผมให้มันเป็นตอนเช้าก่อนดีกว่าเออให้มันสว่างๆหน่อยดูไม่ค่อยออกนะครับผมโดยขั้นแรกเนี่ยให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมบล็อกตรงนี้เลยปุ๊บพอเรากดมาแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่างที่พี่ไม่แนะนำให้กดเลยนั่นคือตรงนี้ครับผมที่มันเปิด off ไว้เนี่ยให้เรากด off ไว้เลยนะครับผมเราอย่าไปปรับเปลี่ยนอะไรมันทั้งสิ้นเราปล่อยไว้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกอ่าเลื่อนนะครับผมเลื่อนตำแหน่งได้ว่าเราจะวางพื้นที่อะไรตรงไหนนะครับผมเลื่อนแบบนี้เลยนะครับผมกด ดับเบิลยู เอส ดี ถ้าใครเล่นในคอมนะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือก็กดตรงนี้นะครับผมสามารถเลื่อนได้แล้วก็พร้อมกับหันหน้าจอฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะครับผมเลือกพื้นที่แบบนี้ ต่อไปเป็นวิธีการวางของนะครับผมถ้าเราจะวางของแบบไหนเนี่ยเราก็กดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับผมอย่างแรกเนี่ยมันคือการจุดที่เราเกิด จุดที่เราเกิดเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากว่าว่าเราไม่อยากเกิดที่เดียวอะไรอย่างนี้นะครับผมเราอยากเกิดหลายๆที่เราตายแล้วมันสุ่มเกิดอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ทำการกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมเพิ่มมาอีกอันอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้มันหายไปนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเดี๋ยวเราลองเพิ่มใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่อ่ากดปุ๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นสองอันแล้วมันก็จะสุ่มเกิดนะถ้าเกิดว่าเราสร้างเป็นสองอันเอาไว้ห่างๆกันอะไรแบบนี้มันก็จะสุ่มเกิดจะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบทิ้งกันแล้วกันหรือว่าใครอยากมีแค่พื้นที่เดียวอะไรอันนี้ก็ได้นะทุกคนแล้วเราเลื่อนไปแบบว่าไปสร้างไกลๆเฮ้ยอ่าแล้วจุดเกิดมันอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ากดกดย้ายแบบด่วนๆกดตรงนี้เลยนะครับผมปุ๊บเห็นไหมมันก็จะทำการย้ายจุดเกิดให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาไว้จุดเดิมแล้วก็กดปุ่มกลับตรงนี้ได้เลยมันจะมีปุ่มกลับนะเวลาเราสร้างอะไรเอาอะไรมาสักอย่างหรือว่าขยับอะไรเนี่ยมันก็จะมีปุ่มกลับอ่าขึ้นมาแล้วก็สามารถกดกลับได้เรามาดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่สามเหลี่ยมตรงนี้พี่ไม่แนะนำอยู่หลายๆอย่างเลยนะครับผมอย่างเช่นไอ้พวกเป็นพ็อปขาวๆแบบนี้อย่างเช่นพวกหญ้าเป็นก็ขาวไอ้รูปโลกอะไรแบบนี้พี่ไม่แนะนำให้กดเลยนะครับผมเพราะว่ามันไอ้ลูกตัวนี้เนี่ยมันจะทำเป็นพื้นที่กลมๆพี่ไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับผมไม่แนะนำว่าปล่อยไว้แบบนี้แหละดีสุดแล้วหรือว่าใครจะทำก็ได้นะพอทำแล้วเนี่ยมันไม่สามารถลบได้นะครับผมไอ้พวกพ็อปขาวๆแบบนี้ไม่แนะนำให้เอาเลยแนะนำว่าให้เอาเป็นพ็อปสำเร็จรูปแบบนี้ที่เขาทำไว้ให้แล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยอย่างเช่นอ่าอย่างแรกเนี่ยพี่อยากได้เป็นถนนก่อนเลยนะครับผมเริ่มจากถนนถ้าเกิดว่าใครจะสร้าง map พี วี พี เนี่ยก็เอากล่องอะไรมาเรียงกันนะครับผมเป็นด่านอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยในตอนนี้เนี่ยพี่จะสาธิตการสร้างเมืองนะครับผมโดยการสร้างเมืองเนี่ยทุกคนก็สามารถเลือกทางได้นะครับผมพี่โดยวันนี้เนี่ยพี่จะเลือกทางเป็นทางตัวนี้อ่ากดปุ๊บเห็นไหมพอเราเลือกทางก็เนี่ยทางมันก็จะโผล่มาแบบนี้เลยต่อไปเนี่ยเราก็สร้างทางให้มันยาวๆโอ้โหคือทางอันตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> ตัวเราเล็กๆเลยนะครับผมคือมันใหญ่มากนะครับผมทางอ่าเราจะเอาทางต่อไปยังไงล่ะพี่เราจะต่อไปใช่ไหมเราจะต่อเราก็กดอ่า double click ทางตัวนี้เลย ต่อไปเนี่ยพี่จะมาสอนเมนูตัวต่อไปเลยนั่นคือไอเมนูตรงนี้นะครับผมคือเมนูการคัดลอกนะครับผมเมนูคัดลอกเรากดไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าแล้วลองก็เราอ่ากดเดินดูครับเห็นไหมมันจะเป็นการคัดลอกมาอีกอันแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนอ่าวางให้มันเป๊ะๆเลยนะครับผม อ่าแบบไหนอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพอวางเสร็จเนี่ยให้ทุกคนกดปุ่มตรงนี้เลยนะครับผมยกเลิกไปแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปดูครับอ่ามันเนียนไหมนะครับผมอ่าเนียนเลยนะครับผมวางนิดเดียวคือเนียนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่เนียนล่ะให้ทุกคนก็มากดใหม่นะครับผมอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็สามารถปรับได้นะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยวิธีการปรับพื้นที่อะไรต่างๆพี่อยากแนะนำเป็นอ่า พี่จะเลือกเมืองมาแนะนำกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าทางมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะอ่าเอาไว้ประยุกต์ใช้ได้จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองลองสร้างเมืองดูนะครับผมอ่าจากนั้นเราก็ทำการเลือกเมืองครับที่เราจะเอามาอย่างเช่นพี่จะเลือกโรงพยาบาลนะเดี๋ยวหาโรงพยาบาลแป๊บนึงอ่าพี่เจอพ็อปเมืองที่มันเหมาะสำหรับจะเป็นโรงพยาบาลแล้วนะครับผมนั่นก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะโดยพี่ก็จะกดสร้างปุ๊บอ่ามันจะเป็นแบบนี้เลยให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนออกไปก่อนครับผมอ่าเดินกดเดินตรงนี้นะพี่ใช้ ดับเบิลยู เอส ดี ทุกคนอาจจะไม่เห็นตรงนี้มันเดินนะอ่าพี่จะใช้ ดับเบิลยู เอส ดี ก่อนอ่าจากนั้นเนี่ยให้เราปรับ ที่เราจะถนัดนะจากนั้นกด double click ไปเลยครับผมปุ๊บอ่าจะเป็นการสร้างเมืองแล้วทุกคนก็กดไอ้ปุ่มนี้ก็ได้นะเออแล้วก็เลื่อนเอาไปวางเราจะวางไว้ตรงไหนล่ะเออจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเอ้ยพี่สุดระยะแล้วมองไม่เห็นแล้วกดยกเลิกตรงนี้ไปก่อนอ่าจากนั้นเนี่ยเราขยับไปใกล้ๆครับ ปุ๊บแบบนี้เลยแล้วก็กด double click จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานการสร้าง map จริงๆเลยนะครับผมโดยพื้นฐานการสร้าง map เนี่ยเราสามารถกดเลื่อนขยับอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการขยับปกติใช่ไหมอ่าและตรงนี้ล่ะเอาไว้ทำอะไรตรงนี้เนี่ยมันคือการอ่าขยับแบบว่าให้มันเป๊ะๆจริงๆอ่ะทุกคนใช่ไหมเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเราขยับแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการลื่นเกินไปเออมันมันกลัวไม่เสมอกลัวมันจะแบบไม่เสมออะไรอย่างนี้เราก็กดตรงนี้แทนก็ได้เห็นไหมปรับแบบนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าละเอียดกว่าเยอะเลยนะครับผมกดอ่าค่อยๆกดอะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่เป็นการขยับพื้นที่ไอ้เมืองตัวที่เราจะปรับนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางอะไรอย่างนี้เราก็สามารถใช้ปุ่มพวกนี้เนี่ยในการขยับเพื่อปรับไอ้พื้นที่ให้มันปกติได้ในส่วนตรงนี้สามอย่างพี่ไม่แนะนำเลยตรงนี้จะเป็นปุ่มกลับแน่นอนว่าพี่อธิบายไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราเคยวางตรงไหนเนี่ยเรากดปุ่มย้อนกลับมันจะกลับมาที่เดิมนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็นปุ่มยกเลิกก็คือเรายกเลิกสักพักแล้วเราเข้ามาอ่าเราอย่างเช่นเราจะปรับเอออยากดูเป็นมุมนี้มันไม่เสมอเรากด double click อีกครั้งหนึ่งอ่าอย่างเช่นแล้วเราก็ปรับให้มันเข้าหากันแบบนี้เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับผมตรงนี้ส่วนตรงนี้พี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรพี่ไม่แนะนำให้กดเหมือนกันขอข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่าปุ่มก๊อปถ้าเกิดว่ามันเป็นปุ่มก๊อปเนี่ยก็ใช้เป็นปุ่มนี้ก็ได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผมพี่ลองใช้แล้วเป็นตัวนี้คือมันมันรู้สึกมันมั่วไปหมดเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นก็ใช้ได้แต่พี่ไม่แนะนำส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการอ่าตรงนี้จะสามารถปรับเป็น S กับ R ได้มาดู R ก่อนนะครับผมโหมด R เนี่ยมันจะเป็นอะไรโหมด R เนี่ยพอเราลองกลับปุ๊บเห็นไหมว่าเมืองมันจะเป็นการพลิกนะครับผมแต่อันนี้ อันนี้พี่ไม่แนะนำนะว่าให้กดอ่าแล้วแต่ทุกคนนะสามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เมืองเอียงๆอะไรแบบนี้จะเกิดแบบว่าสร้างในแมปทะเลทรายอะไรพวกนี้ไงอยากได้เมืองเอียงๆนะครับผมเป็นเมืองร้างอะไรอย่างนี้ทุกคนก็สามารถทำได้แล้วมาดูปุ่มอ่า X อ่าจะเป็นการเอียงนิดหน่อยนะครับผมแต่นี่จะเป็นการเอียงแบบสามร้อยหกสิบองศาให้เลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้อ่าแล้วอยากได้เมืองเอียงๆอะไรแบบไหนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะจะเป็นการปรับนะเงยขึ้นเงยลงอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเออจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยาก reset ให้มันกลับมาอยู่แบบตรงๆให้มันปกติล่ะพี่กดตรงกลางครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะ reset กลับมา อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นนะครับผมอ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโหมด S กันเลยนะครับผมโหมด S คืออะไรโหมด S เรามากดดู กดไปหนึ่งที่นะครับผมจะเป็นการหมุนนะครับผมนี่คือการอ่าตัวนี้โหมด S จะดีมีประโยชน์หน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เลือกถูกนะครับผมว่าเราจะสร้าง map เนี่ยให้มันหันไปทางไหนนะก็ก็กดประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเออถ้าเกิดว่าเรากดผิดพลาดเฮ้ยโอ้แม่งกดยากว่ะกด reset กลับมาเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู X ครับผมอ่ะ X เป็นการยืดหดเมืองนะ <laughs> อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยถ้าเกิดว่าเอ้ยรู้สึกว่าเมืองมันเล็ก ทุกคนก็ไปยืดยืดมันแบบนี้ได้นะครับผมยืดเป็นการยืดสิ่งของนะครับผมไอตัวนี้ X ต่อไป Y ล่ะ Y เป็นการเอ่อเพิ่มความสูงลดความสูงอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> อยากได้แบบ <laughs> เท่านี้ปะ <laughs> มันเล็กไปมันเล็กไปเดี๋ยวขอ reset ก่อนเออจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นการหมุนอาคารนะครับผมแล้วก็สามารถยืดหดอาคารได้โหมด S นะอ่ะส่วนต่อไปตัวนี้จะเป็น up กับ down นะครับผม up เนี่ยคือเอาเมืองขึ้นนะครับผมเราอยากได้ขนาดไหนนะครับผมอันนี้เป็นการปรับให้แบบว่ามัน balance นะครับผมเราอยากได้วางประมาณไหนแล้วก็ปรับขึ้นลงได้จะเป็นประมาณนี้เลยการปรับขึ้นลง อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ reset ก่อนอ่า reset ไงวะอ่าเมื่อกี้เนี่ย map มันจมใช่ไหมเราเราไม่เห็นทางเนี่ยเราก็ปรับให้มันขึ้นแบบนี้ up ขึ้นเดี๋ยวลองเรากดตัวนี้ดูนะครับผมว่าตรงกลางเนี่ยมันทำอะไรได้อ่ากดอ๋อรู้สึกว่ามันจะลอย เดี๋ยวมันลอยไปไหนวะ <laughs> ช่างมันนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็นั่นแหละนะครับผมปรับความสูงเนี่ยก็เอาไว้ปรับความสูงนะอ่าปรับให้มันพอดีกับ map ครับ อย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวเราพี่จะลองปรับดูนะเอ่อแบบนี้พอเราปรับเสร็จเนี่ยถ้าทุกคนคิดว่ามันไม่ขาดไม่เกินแล้วนะครับผมทุกคนก็เอาแค่นี้แหละนะครับผมจากนั้นก็กดยกเลิกไปเลยนะครับผมก็สร้าง map ต่อไปนะครับผมเราก็สามารถก๊อปได้นะเนี่ยแบบที่พี่เคยบอกแล้วกดก๊อปตรงนี้แล้วเราก็ปรับตรงนี้ได้อ่าจากนั้นเนี่ยเมนูต่อไปก็คือก๊อปมาแหละ อันนี้พี่แนะนำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาล่ะ เราอยากลบทิ้งนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเรากด double click ให้มันเป็นเมนูขึ้นเมนูแบบนี้นะ แล้วเราก็ทำการลบทิ้งตรงนี้ได้เลยปุ๊บ อ่า ส่วนต่อไปก็เป็นไมค์กับแชท อันนี้มันก็เป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่คำสั่งอะไร ต่อไปเนี่ย อันนี้ก็ข้าม ตรงนี้ก็เราก็รู้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยาก เอ่อ โรงพยาบาลใช่ไหมเอ่อ จุดเกิดโรงพยาบาลนะครับผม อ่า ย้ายแบบว่ารวดเร็วเลย กดมาปุ๊บ เห็นไหม ได้แล้วนะครับผม จุดย้าย เราได้จุดเกิดมาแล้วนะครับผม มาอยู่ตรงนี้แบบเป๊ะๆ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รูปต่อไปล่ะ มันคืออะไร มันคือการใส่หน้าปก map นะครับผม ทุกคนอาจจะเห็นใช่ไหม ฝั่งซ้ายที่พี่ให้ดูตอนเริ่มคลิปอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็จะมีปก map อยู่แล้ว นั่นแหละนะครับผม คือการถ่ายปก map ครับ เราอยากได้แบบไหนล่ะ อ่า อยากได้แบบว่าให้มันเห็นปกประมาณนี้นะครับผม อยากได้ อ่า ประมาณไหนวะ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดถ่ายไปเลยนะครับผม ปุ๊บ แค่นี้มันก็จะไปเป็นปกให้เราแล้วนะ จะมาเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม วิธีการสร้าง map พื้นฐานแต่ละเมนูอะไรต่างๆ และแค่นี้เราเรียนรู้แค่นี้เราก็สามารถเอาไปสร้างคำสั่งได้แล้ว ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาสอนสร้างคำคำสั่งต่างๆนะครับผม อย่างเช่น ประตูเปิดเองได้ หรือว่าประตูต้องใช้กุญแจอะไรอย่างนี้นะครับผม ทุกคนก็ลองติดตามกันดู เพราะว่าไอตัวคำสั่งเนี่ยมันคือตัวนี้ ซี เอ็ม ดี นะครับผม เมื่อเราวางไปแล้ว มา เดี๋ยวพี่วางปุ๊บ อ่า แล้วเราก็พอเรารู้คำสั่งมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมเราก็กดเออเรารู้แล้วว่าการอ่าดึง ดึงพวกว่าไอ้ prop พวกนี้ทำยังไง จริง ๆ มันไม่ใช่ prop นะมันเป็นคำสั่งนะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกด save ไปเลยอ่า พี่ลืมบอกทุกคนอย่างหนึ่งเลยเวลาเราสร้าง map เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับผมให้มันกดปุ๊บแล้วมันขึ้น save แบบนี้ก่อนนะครับผมเราถึงกดออกจากเกมได้ไม่งั้นมันจะไม่ save ให้เรานะเออจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมพี่วางอ่าโค้ด ซี ดี เอ็ม มันจะไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าไอ้โค้ดตัวนั้นเนี่ยมันเอาไว้เขียนคำสั่งอ่าเรากดเข้าไปดูปุ๊บไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงทางใช่ป่ะเมื่อกี้อ่าเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนเลื่อนไปหาครับผมอ่าพอไปหาแบบนี้เราก็เขียนคำสั่งได้นะครับผมโดยคำสั่งเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนแจกว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งมันทำยังไงนะโดยคำสั่งที่พี่เคยทำไปแล้วนั่นก็คือคำสั่งเสกปืนนะครับผมมันจะเป็นการปืน drop นะครับผมอันนั้นเอาไว้สามารถใช้ในโหมดยิงปืนได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสร้าง map ยิงปืนอะไรอย่างนี้เราก็เอาไอ้ตัวนั้นเนี่ยโค้ดตัวนั้นเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้าง map เสร็จแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่สอนทำเขียนคำสั่งอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch กูคีกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง